สำหรับวันนี้นะคะมีรถเข้าใหม่นะคะ TOYOTA ALTIS 1.6G นะคะ ปี 2019 สีขาวคันนี้นะคะ เริ่มกันที่ด้านหน้าตัวรถค่ะ ด้านหน้าตัวรถนะคะ ก็เป็นกระจังหน้าเส้นเล็กพร้อมเป็นโนแบ็กนะคะ แล้วก็ตัวโลโก้ Toyota ไฟหน้านะคะโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็ล้อแม็กขอบ 16 นะคะล้อแม็กอลลอยนะคะ กระจกมองข้างพับและปรับด้วยไฟฟ้าค่ะ เดี๋ยวพาไปดูภายในกันค่ะ ส่วนในส่วนของภายในนะคะ เป็นเบาะหนังสีเบจสลับดำนะคะ ดีไซน์ห้องโดยสารกว้างขวางและดีไซน์ใหม่ค่ะ ส่วนคันนี้นะคะ กิโลเมตรวิ่งไป 130,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ในส่วนของแถวที่ 2 นะคะ ก็นั่งสบายไม่แพ้ด้านหน้าเช่นกันค่ะ ด้านหลังเป็นเบาะหนังนะคะ สีเบจสลับดำนะคะ แล้วก็มีช่องแอร์ให้ 2 ตำแหน่งค่ะ ในส่วนของดีไซน์ด้านหลัง อันนี้ก็เป็นโฉมใหม่ของ TOYOTA ALTIS นะคะ ก็จะมีไฟอยู่ทางด้านนี้ แล้วก็มีเส้นโครเมียมนะคะ ทอดยาวสลับตั้งแต่ด้านซ้ายถึงด้านขวาเลยสำหรับราคาคันนี้นะคะ ทาง Panda ก็มอบราคาพิเศษสุดๆ ไปเลยสำหรับหน้าฝนนี้นะคะ ราคานะคะทาง Panda มอบให้อยู่ที่ 499,000 บาทนะคะสำหรับ Toyota 1.6G ปี 2019 คันนี้ค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ จองล็อกสิทธิ์ก่อนใครค่ะ